พันยนต์ เกิดวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยเก้า ขณะเสียชีวิตมีอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นบุตรชายของคุณพ่อผู้ใหญ่เฉลิม คุณแม่แสงพันยนต์ บ้านเดิมอยู่คลองสามวา เขตแขวงคลองสามวา เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร มีพี่น้องร่วมบิดามารดา แปด คนด้วยกัน หนึ่ง นางนิพาผู้นาค สอง คุณพิมพ์สิริพันยนต์ สาม คุณวิทูลพันยนต์ ซึ่งเสียชีวิตแล้ว สี่ คุณเพลินตาเย็นสำราญ ห้า คุณวิมลพันยนต์ หก คุณสำเริงพันยนต์ ผู้วายชน เจ็ด คุณมารีชินน้อย แปด คุณณรงค์พันยนต์ วุฒิการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมปีที่หก จากโรงเรียนวัดสุขใจ ต่อจากนั้นไปเรียนต่อที่โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ จบมัธยมศึกษาปีที่หก เมื่อเรียนจบแล้วได้ออกมาช่วยบิดาและมารดาทำการเกษตร โดยการทำนา คุณสำเริงพันยนต์ต้องแบกรับภาระมากมาย เป็นคนดีมีความอดทน เป็นคนที่มีความอบอุ่น เป็นคนที่มีความขยัน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้สมรสกับนางสาวราตรีจันเจริญ ประกอบอาชีพทำนา มีบุตรชายด้วยกันสองคน หนึ่ง นายสุพนัสพันยนต์ สอง นายอิทธิพัฒน์พันยนต์ ซึ่งเสียชีวิตแล้ว และต่อมาคุณสำเริงมีอาการอ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรง ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังแข็งแรงอยู่ ต้องอยู่ในความครอบครองของภรรยาและบุตรถึงเจ็ดปี และวันเวลาก็มาถึง คุณสำเริงพันยนต์มีอาการหนักขึ้น ภรรยาบุตรและพี่น้องนำท่านส่งโรงพยาบาล แพทย์ไม่รับ ให้ยากลับมาและมารักษาตัวที่บ้าน เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที คุณสำเริงก็ได้จากไปอย่างสงบ ยังคงความเศร้าโศกเสียใจให้กับภรรยาและบุตร รวมถึงพี่ๆน้องๆที่อยู่ข้างหลัง ขอดวงวิญญาณคุณสำเริงพันยนต์ จงไปสู่สุคติในสัมปรนายภพทิพยวิมานตลอดกาลนานเทอญ
ท่านก็ได้ทราบประวัติของคุณสำเริงนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ